สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มากินตำบักหุ่งนำกันจ้า ตำซั่วจ้ะทุกคน มาจ้า อนุญาตซดน้ำสักครู่หนึ่ง <laughs> ซดน้ำก่อนคาวหนึ่งจ้ะ แซ่บ <coughs> อะไรเนี่ย น้องขออนุญาตใส่มือนะคะ กินกับแคบหมู คำใหญ่ๆ ค่ะทุกคนเอ้ย อุ้ย มาเด้อ ผักบุ้งนาคือเก่า ตำซั่วแบบ ปลาแดกนี่แบบ อุ้ย คำใหญ่ๆ ค่ะ มาเด้อจ้ะ ผักกันจองนำ แซ่บ คำใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะคะ ข้าวปุ้นนี่เป็นจับดีขนาด แซ่บ กรอบ ปู ปูสองตัว กรอบคัก ซั่วข้าวปุ้นน้อง ตำข้าวปุ้น บ่แม่นซั่วข้าวปุ้น ตำซั่ว <laughs> แซ่บแซ่บ นะทุกคน ขออนุญาตใช้มือ มาจ้ามากินนำกัน ซดน้ำมาเนี่ย หมกไหล <laughs> เผ็ดพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้เผ็ดขนาดนั้น เสร็จ มาจ้ามากินนำกันเด้อ ใส่ช้อนบ่สะใจแหมทุกคน ต้องใส่มือ ไปละจ้า